สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กจะมายืดผมเสียให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้กิ๊กมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ เป็นโปรตีนพรีเมียมนะคะ ใช้โปรตีนพรีเมียมนะคะ ผสมน้ำอุ่นนะคะ ลงไปที่ปลายผมส่วนที่ผมแห้งเสียนะคะ สามารถรองพื้นก่อนทำเคมีได้ทุกชนิดเลยนะคะ รองพื้นก่อนลงน้ำยายืด น้ำยาดัด หรือน้ำยาฟอกนะคะ เคสนี้นะคะ โคนผมลูกค้าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แต่ปลายผมลูกค้าอ่อนแอมากเลยค่ะ เราจะทำการสระด้วยแชมพูล้างสารเคมีของ3บวก1รอบนะคะ จากนั้นก็ นวดด้วยทรีทเมนต์ นาเวนซี่เพื่อรองพื้นมาอีก1ชั้นค่ะ จากนั้นก็มาลงโปรแม็กโปรตีนพรีเมียมที่ปลายผมได้เลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ การใช้ทรีทเมนต์รองพื้นหรือโปรตีนรองพื้นก่อนลงเคมีนะคะ จะทำให้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ผมช็อตหรือเข้าไปเติมเต็มโครงสร้างที่อ่อนแอให้กลับมาแข็งแรงค่ะ เมื่อลงโปรตีนพรีเมียมเสร็จแล้วก็จะได้ความเงาฉ่ำวาวแบบนี้เลย จากนั้นเราจะมาลงน้ำยายืดนะคะ ในส่วนที่ผมแข็งแรงกันค่ะ วันนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียวนะคะ ลงโคนผมในส่วนที่ผมลูกค้าที่แข็งแรงค่ะ จะทิ้งเวลาไว้ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ ปลายผมลูกค้านะคะ กิ๊กจะไม่ได้ลงน้ำยานะคะ จะใช้วิธีการหวีน้ำยาจากโคนลงมาที่ปลายแล้วนวดประมาณอีก 5 นาทีค่ะ เราก็จะได้ผมแบบนี้เลย จากนั้นนำลูกค้าไปล้างผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้าง และบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมด้วยเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก A1 ฝาผสมน้ำอุ่น 90 ml แช่ทิ้งไว้ที่ปลายผม 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นก็ทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดนำลูกค้ามาสระไดร์นะคะ เป่าให้แห้งสนิทและทำการรีดตรงได้เลยค่ะ เมื่อเรารีดตรงเสร็จแล้วเราก็มาลงน้ำยาโกกกันนะคะ กิ๊กใช้น้ำยาโกกครีมของ3บวกนะคะ ลงในส่วนที่เราลงน้ำยายืดโคนค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้า มาสระผมบำรุงด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกและนวดด้วยทรีทเมนต์สปาเคราตินของ3บวกนะคะ จากนั้นก็มาเป่าแห้งจบงานได้เลยค่ะ การยืดผมเสียนะคะ เทคนิคของแต่ละช่างก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ที่ร้านกิ๊กจะใช้ตัวบำรุงนำเข้านะคะ และที่สำคัญสามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำนะคะ มัดได้ติดกิ๊บได้เลยค่ะ เคสนี้เราก็เพียงแค่เป่าแห้งจบงานก็พอค่ะ น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสามารถยืดตรงได้นะคะ และสามารถทำการดัดดิจิตอลได้ด้วยค่ะ น้ำยาเป็นน้ำยาสูตรเคราตินนะคะ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดเคราตินด้วยน้ำยา3บวกสูตรแข็งแรงนะคะ และบำรุง เติมโปรตีนพรีเมียมให้กับเส้นผมนะคะ ก็จะตรงประมาณนี้เลย อันนี้แค่เป่าแห้งจบงานนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ